คุณเป็นคนที่สำคัญในสายตาของเขาหรือเปล่า ณ ตอนนี้เขารักคุณแล้วหรือยัง เขารู้สึกยังไงกับคุณบ้าง เขาพร้อมที่จะจริงจังกับคุณเบอร์ไหน วันนี้เราให้ไพ่ The Dark Wood มาล้วงใจของเขาคนนั้นกันนะคะ หลับตาลงค่ะ ตั้งจิตอธิษฐานถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์อันใดก็ตามที่ปกปักรักษาคุณ ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์เหล่านั้นจงเปิดทางให้พลังงานของแม่หมอสามารถเข้าถึงตัวตนของคุณได้ สิ่งใดก็ตามจะเกิดขึ้นสิ่งใดที่กำลังจะมาถึง ขอจงปรากฏในการพยากรณ์นะคะ คลิปนี้จะเป็นแบบแรนดอมนะคะ อาจจะตรงหรือไม่ตรงเลยนะคะ เพราะเป็นแบบสุ่มนะ ดังนั้นท่านใดก็ตามที่อยากจะเช็คดวงซึ่งเป็นดวงของคุณจริงๆ เป็นเรื่องราวของคุณ 100% เต็มนะคะ สามารถจองคิวเข้ามาได้เลยนะคะ ตามหน้าโปรไฟล์นี้นะ โดยที่จะมีทั้งแบบพิมพ์และแบบโทรค่ะ แบบพิมพ์จะได้คำตอบเลยวันต่อวันนะคะ รอไม่เกิน 3 ชั่วโมงสามารถส่งรูปหน้าคนรักคนคุยของคุณเข้ามาได้ด้วยสำหรับแบบโทรนะคะ จะมีคิวให้เช่นเดียวกันนะคะ แต่ว่าต้องจองล่วงหน้านะคะ ขออนุญาตไม่รับคิวด่วนนะ และสำหรับทุกแพ็กเกจนะคะ สามารถส่งรูปหน้าคนรักคนคุยเข้ามาได้ด้วยนะคะ เปิดมาใบแรกนะคะ Six of the Pentacles นะคะ The Magician Hierophant นะคะ Four of the Pentacles นะคะ เขาคนนี้แลดูแอบหึงหวงคุณนะ หึงหวงนะ ไม่อยากให้ใครเข้าใกล้คุณนะคะ ไม่ชอบให้ใครก็ตามเนี่ยนะคะ เข้ามาในความรักความสัมพันธ์นี้นะคะ เขาค่อนข้างคิดมากและรู้สึก in love กับคุณไปแล้วนะคะ ในสายตาของคุณคนคนนี้นะคะ เขารู้สึกว่าเขาอะเปิดใจให้คุณแล้วนะ คุณกับเขาอะเขารู้สึกว่ามันมี energy ที่เราเข้ากันได้นะคะ เขาเป็นตัวของตัวเอง คุณก็เป็นตัวของตัวเองด้วยเช่นเดียวกันนะ คนคนนี้นะคะ แอบกระซิบว่ามีการเอาดวงของคุณเนี่ยไปดูนะหรือว่ามีการเอาเรื่องราวของคุณเนี่ยไปปรึกษานะคะ ใครบางคนนะ อยากรู้ว่าคุณกับเขาเข้ากันได้หรือเปล่านะคะ แต่จริงๆแล้วเซนส์ของเขาเนี่ยมันก็บอกชัดเจนนะว่า คุณกับเขาอะเข้ากันได้นะคะ แล้วก็เป็นความรักที่แลดูแล้วเป็นความรักที่โต เป็นความรักที่เป็นผู้ใหญ่นะคะ The Hierophant นะ มาแลดูมีการเติบโต มาแลดูมีเหตุผลในการพูดคุยกันมากยิ่งขึ้นนะคะ คุณอาจจะไม่ได้บอกรักกันทุกวันนะคะ แต่ว่าคุณทำให้ได้รู้สึกว่าคุณน่ะยังมีความห่วงใยซึ่งกันและกันนะคะ คุณกับเขาอาจจะเป็นรักทางไกลนะคะ หรือเราแบบเจอกันบ้างไม่เจอกันบ้างนะ มีความห่างกันจึงทำให้เกิดความรู้สึกนึกถึงคิดถึงห่วงหาอาทรนะคะ เขาคนนี้เป็นคนที่แอบขี้หึงเหมือนกันนะเวลาที่ไกลกับคุณเขาชอบคิดมากคิดไปไกลนะคะ นอกจากนี้แล้วยังแปลได้ด้วยนะคะ ว่าเขาคนนี้เนี่ยเหมือนมีการคิดต่อยอดเรื่องของคุณนะคะ อยากจะมีคุณในชีวิตนะคะ จะเอายังไงต่อไปในเรื่องของเราคุณจะคิดถึงเขาไหม เขาค่อนข้างที่จะคิดมากเกี่ยวกับเรื่องของความรักความสัมพันธ์นะคะ เขาหวั่นไหวเกี่ยวกับคุณแล้วนะคะนะ เขารู้สึก in love กับคุณนะคะ King of Cup นะคะ ช่างอ่อนไหวเหลือเกินนะ หรือเขาคนนี้เริ่มรู้สึกว่าความรักมันเข้าตานะคะ เขารู้สึกถึง อะไรบางอย่างนะคะที่ส่งตรงมาจากคุณก็คือ energy ของความรักนั่นเองที่เข้ามาหาเขานะคะแล้วเขาก็รู้สึกหวั่นไหวไปกับคุณด้วยนะคะคนคนนี้แม่บอกว่าเป็น energy ของคนที่ พร้อมโอนพร้อมเปย์พร้อมดูแลมากๆเลยนะขอแค่คุณเป็นคนรักที่ดีขอแค่คุณดีต่อเขานะคะอยากได้อะไรเนี่ยคนคนนี้จัดให้ได้ทุกอย่างเลยนะคะใบสุดท้าย Queen of Cup ค่ะเป็นตัวแทนของคุณนะคะเขารู้สึกว่าคุณเป็นคนที่ดีคุณเป็นคนที่อ่อนโยนคุณเป็นคนที่เข้าใจนะคะคุณเป็นคนที่เขารู้สึกว่ามันเหมือนเป็น safe zone นะคะเป็นการอยู่ด้วยกันที่มัน smooth นะคะเขาเองก็หวั่นไหวง่ายคุณเองก็อ่อนโยนนะคะแล้วก็มันเหมือนเป็นการเติมเต็มซึ่งกันและกันนะคะมีความเป็น king และมีความเป็น queen นะคะดังนั้นมองว่าความสัมพันธ์นี้แม่หมอว่าไปต่อได้เขาหวั่นไหวคุณก็หวั่นไหวตัวของคุณเองก็รักเขาเป็นห่วงเขา ไม่น้อยไปกว่ากันเลยนะคะต่างฝ่ายต่างรู้สึกดึงดูดนะคะแล้วก็รู้สึกถึงความต้องการซึ่งกันและกันนะคะบอกได้เลยว่าเขามองว่าคุณเป็นคนสำคัญแล้วนะแล้วก็เขาคนนี้เนี่ยมีความหึงหวงคุณด้วยนะคะในระยะเวลาที่เราไม่ได้คุยกันนะคะเขาแบบแอบมีคิดไปต่างๆนานานะคะแล้วเขาเองก็ชอบนะคะนี่การที่คุณเอาใจใส่คุณดูแลนะคะคุณห่วงใยเขาเขาแพ้ตรงนี้นะคะดังนั้นใครที่มีคนรักอยู่แล้วแล้วเข้ามาดูคลิปนี้แล้วรู้สึกว่าโหมันตรงกับคุณจังเลยมันเป็น energy ของคุณนะคะจงให้ความรักการเติมเต็มความเอาใจใส่การดูแลการพูดเพราะๆนะคะการที่เราคอยเหมือนหยิบยื่นสิ่งต่างๆให้กันและกันการเป็น safe zone ให้กันจะทำให้ความรักครั้งนี้มันมั่นคงและยั่งยืนนั่นเองค่ะและแม่หมอขออวยพรให้คำทำนายดีๆแบบนี้จงเกิดขึ้นกับทุกท่านนะคะใครก็ตามที่รู้สึกว่าใช่พิมพ์คำว่าน้อมรับคำทำนายมาเอา energy นี้ไปได้เลยฝากกดถูกใจและกดบันทึกเป็นรายการโปรดไปด้วยและสำหรับบางท่านที่อยากจะติดตามคลิป random ดีๆแบบนี้อีกฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้แม่หมอด้วยนะคะ